เอาละคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OVERZONE นะครับผมนะก็อยู่กับเกม FreeFire กับวันนี้นะครับผมมาด้วย ID ไก่นั่นเองนะครับนะที่เพิ่งสร้างสดๆร้อนๆเลยแล้วก็พร้อมด้วย diamond 1,800 diamond นะครับผมนะเติมมาประมาณ500 บาทวันนี้ผมก็จะมาเล่นกิจกรรมใหม่เองนะครับนะก็ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ถูกอัปเดตมาล่าสุดเลยประมาณตอนเที่ยงนั่นเองนะครับผมนะก็คือเป็นกิจกรรมหมุนคันโยกโบกสะบัดนั่นเองนะครับผมนะสเปซรับแฟชั่นสุดเท่นั่นเองบอกให้หยุด item หยุดหยุดโดยไม่มีอะไรขั้นนั่นเองนะครับผมนะกิจกรรมตัวนี้ก็คือมีตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคมจนถึง 14 พฤษภาคมนะครับผมนะก็คือในกิจกรรมตัวนี้มันมีของที่น่าสนใจที่ล่อตาล่อใจผมมากเลยก็คือเป็น diamond 999 diamond นั่นเองวันนี้นะครับผมก็จะมาลองดูว่าผมก็คือเป็น ID ไก่ที่สมัครสดๆร้อนๆเลยจะมาลองปั้น ID นี้ดูว่าเติมไป 500 บาทพร้อมกับมาเล่นกิจกรรมใหม่ตัวนี้แบบเผื่อออก 999 diamond นะครับผมนะเราอาจจะได้เป็นหมื่นเลยนะครับนะเดี๋ยวจะได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ขอโม้นะครับเดี๋ยวเราจะไปสุ่มพร้อมกันเลยนะครับก่อนที่ไปดูการสุ่มของผมนะครับผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ500ไลค์กันด้วยนะครับนะโอเคนะครับผมนะก่อนอื่นเลยเรามาดูอัปเดตอย่างแรกเลยก็คือ 4v4 มี map ทะเลทรายเข้ามาแล้วนะครับผมนี่ก็สามารถไปเล่นก็ได้แล้วใครที่แบบบอกว่าเบื่อแบบ map เกาะสวรรค์มีแต่เดิมๆอยู่ที่โรงงานอยู่ที่หอดูดาวอะไรประมาณนี้อาจจะเบื่อกันไปแล้วก็แน่นอนครับผมก็คือมี map มาใหม่แล้วนะครับถูกอัปเดตเข้าไปแล้วใน 4v4 นั่นเองก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับนะเดี๋ยวใครได้เล่นมาแล้วแล้วก็สนุกหรือเปล่าก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะโอเคผมก็อีกหนึ่งกิจกรรมก็คือเป็นของสายฟรีเนาะนี่เลยอยู่ในหน้ากิจกรรมเลยนะครับผมนะก็คือเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนี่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 เป็นวันกาชาดสากลนั่นเองนะครับผมนะก็คือเป็นกิจกรรมที่ให้เราเนี่ยช่วยดึงเพื่อนที่ล้มอยู่เนี่ยตามจำนวนที่กำหนดก็จะได้รับของรางวัลไปเลยฟรีๆนั่นเองนะครับผมนะกิจกรรมตัวนี้ก็คือมีแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับผมนะก็สำหรับใครที่ยังไม่มีตัวละครโอลิเวียหรือว่าพวกกล่องสุ่มชิ้นส่วนนี่ครับผมก็สามารถมาเล่นกันได้แล้วนะครับผมนะก็แค่ดึงเพื่อนภายในตัวเกมนั่นเองนะครับผมนะแค่นี้เราก็จะได้รับตัวละครฟรีแล้วนะครับผมนะก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปพูดถึงกิจกรรมตามปกคลิปกันเลยดีกว่านะครับนะก็คือเป็นกิจกรรมหมุนคันโยกโบกสะบัดนั่นเองนะครับผมนะเข้าไปเลยดีกว่านะครับวันนี้ก็คือลงทุนมา 1,800 diamond นะรู้สึกว่าผมยังไม่ได้รับโบนัสเลยนะขอรับโบนัสเงินสะสมก่อนนะครับนี่อ่ะรับ diamond ก็ทุนทั้งหมดประมาณ 2,000 กว่า diamond เลยนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มดีกว่าว่าผมจะได้คืนหรือเปล่านะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับนะก็กิจกรรมตัวนี้ก็คือหมุน1ครั้งใช้20 diamond นะครับนะหมุน10ครั้งใช้180แล้วก็หมุนแบบพิเศษใช้50 diamond นะครับอย่างแรกเลยเราหมุน20ไปก่อนเลยนะครับนะปั๊บจัดไป คือมันมี ice wall มาด้วยนะครับผมสำหรับ ice wall เขียวที่ใครยังไม่ได้ตอนนั้นก็คือมี ice wall เขียวมาด้วยแล้วก็มีท่าทางด้วยนะครับวันนี้เป็นท่าทางเหมือนแบบโบกมือหรือเปล่าก็เดี๋ยวจัดไปเลยดีกว่านะครับนะก็ต่อกันที่10 ครั้งเลยดีกว่า180 diamond จัดไปมาหรือเปล่านะครับนะขอ900ก็เลย ปุ๊บ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยออก2อันเลยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวนะครับผมแค่เสียไปแค่180 diamond ก็คือผมได้มาเลยนะครับสำหรับท่าทางใหม่นั่นเองนะครับผมนี่ก็คือเป็น ID ใหม่ที่สมัครมาสดๆร้อนๆเลยนะครับนะจะปั้น ID นี้แบบจะได้หรือเปล่ามาดูดีกว่านะครับขอ999 diamond ได้ไหมหรือว่าจะเป็นชุดนะครับผมนะเฮ้ยท่าทางก็ออกมาแล้วก็คือว่าครั้งแรกผมเนี่ยไม่เลวนะครับผมนะจัดไปเลยครั้งแรกก็ทำไม่ได้อะไรแล้วก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผมได้ไปแล้วเป็นท่าทางนะครับเป็นท่าทางเปาะแปะนั่นเองเนี่ยนี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมก็เสียไปประมาณ200 เพชรเท่านั้นเองนะครับผมนะจัดไปทุกคนผมคิดว่าเราหมุน50ดูดีกว่านะครับผมเผื่อแบบมันออก999 diamond มาหรือเปล่าเฮ้ยโอ้โห คูปองแลกเปลี่ยน skin ปืนนะครับผมจัดไปที่180ต่อไปเลยนะครับผมมาหรือเปล่าขอที่999 diamond ได้ไหมเอ้ยขอคูปองสุ่มอ่ะคูปองสุ่มหยุดหยุดหยุดโอ้ย หยุดหยุดหยุดโอ้ยได้99 diamond เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่นะครับผมนะขอ99 diamond อีกครั้งหนึ่งก็คือผม เหมือนไม่ลงทุนอะไรเลยนะถ้าผมได้99 diamond อีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามัน180เนาะ เฮ้ยเฮ้ยได้กำไรเลยนะเนี่ยถ้ามีแบบ diamond มาอีกนะขอ diamond ได้ปะ โอ้โหตาล่ามารัวๆเลยนะครับผมนะก็ตั้ง10 ครั้งเลยนะครับผมนี่ก็กิจกรรมตัวนี้ก็คือปกติมันมี5 ครั้งใช่ไหมอันนี้ก็คือหมุน10 ครั้งก็ถือว่าได้อยู่นะครับวันนี้ได้เพชรมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเลย99 diamond ก็ถือว่าแบบเราลงทุนไปแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นนะครับนะเพราะว่ามัน180เพชรนะโอเคผมก็ต่อไปกันเลยดีกว่าขอรีใหม่แบบรีใหม่ปุ๊บจัดไปขอ999 diamond ได้ไหมเอ้ยหรือไม่ก็ชุดจะได้ไหมเพราะว่ามันเป็นชุดสงกรานต์มาใหม่นะครับนะที่คู่กับชุดผู้หญิง นะครับผมนะจัดไปทุกคนมาหรือเปล่าเฮ้ยตาล่ารัวๆเลยว่ะ99เอ้ย99 diamond มาอีกแล้วเอ้ยทำไมเพชรมันออกง่ายจังอะทุกคน เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอวอก็ได้มา ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าได้หรือเปล่ามาหรือเปล่า99 diamond ขอ999นะขอ999มาหรือเปล่าเฮ้ยได้แต่ตาล่าว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ก็คือเราได้ diamond มาแล้วก็มีสิทธิ์ได้สุ่มต่อนั่นเองนะครับนี่ได้เพชรมา99 diamond เหมือนเดิมเลยจัดไปทุกคนตอนนี้เราเติม diamond มาเยอะไม่เป็นไรเราจะมาปั้น ID นะครับกดปิดแอนิเมชันไป โอ้โหได้ตาล่ามาล้วนๆเลยนะครับผมนะจัดไปต่อแล้วดีกว่าปิดแอนิเมชันไปแล้วก็โอ้โหเฮ้ยได้มาอีกแล้วอะสำหรับ diamond เฮ้ยมันออกรัวๆเลยว่ะทุกคน เฮ้ยผมคิดว่ามันออกง่ายนะ diamond โอเคนะครับผมเราแบบข้ามแอนิเมชันไปดูดีกว่าว่ามันออกง่ายหรือเปล่านะเฮ้ย มาหรือเปล่าอุ้ยไม่มีเพชรว่ะทุกคนเอ้ยขอดูแอนิเมชันต่อดีกว่าเพชรจะหมดเพชรจะหมด <laughs> มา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  ขอแบบอยากลุ้นนะทุกคนอยากลุ้นเป็นแบบ999 diamond หยุดหรือเปล่าหยุดหยุด โอ้โห ไม่หยุดเลยอ่ะขอชุดขอชุดขอชุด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 อ๋อ มากดปิดแอนิเมชันไปปึ๊บมาหรือเปล่า เออหือตาลาล้วนๆ <laughs> โอเคตอนนี้ก็คือผมหมุนไป 40 ครั้งผมได้รับมาเป็น airboard เลยเนาะโอเคครับผมก็รับตัวสุ่มไปนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมได้ทางปอบแปะมาแล้วนะครับผมนะก็ได้ diamond มาเหมือนกันเมื่อกี้เนาะโอเคนะครับผมก็สลับกันไปนะครับผมสุ่มไปที่ 20เผื่อแบบเป็นสูตรเนาะ จัดไปทุกคนตาล่าไปตามระเบียบนะครับผม <laughs> จัดไปทุกคน มาหรือเปล่า999อุ้ยเฮ้ยได้ชุดเอ้ยเอาเรื่องว่าได้ชุดว่ะทุกคนได้ชุดแล้วถือว่าแบบคุ้มแล้วนะครับผมนะ 2,000 diamond ผมได้ชุดเอ้ยได้ท่าทางอีกแล้วลองปิดแอนิเมชันดูเผื่อแบบผมได้999 diamond เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 เฮ้ยผมได้999 diamond ทุกคน เฮ้ยทุกคนลองเอาสูตรผมไปตามดูนะ คือแบบพอมันใกล้จะหมดแล้ว กด999 diamond คือได้มาเฮ้ยผมคุ้มแล้วนะเนี่ยเฮ้ย ID ไก่กับผมไม่ไก่เลยนะตอนนี้อ่ะเฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่องน่ะมี item rare เยอะแล้วนะเนี่ยแล้วก็มีเพชรด้วยนะอ๋อเดี๋ยวสุ่มปืนไปก่อน จัดไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยคือแบบผมเสียไปประมาณ300เท่านั้นเองนะครับผมนะเอ้ย100เพชรเท่านั้นเองนะเมื่อกี้มันเป็นโบนัสเพราะว่าตอนแรกผมมี 1,800 นะเฮ้ยถือว่าผมเหมือนได้ฟรีอ่ะทุกคนเฮ้ยได้มาแล้วนี่ครับนี่เป็นเซต Cosmic Splash นั่นเองนะครับผมนะนี่เป็นการปั้น ID นั่นเองนะครับผมนะถือว่าใช้ได้เลยเอ้ยแล้วผมได้หินลูกแกะหินแบงล่างมาจากไหนทุกคนอ๋อเมื่อกี้นะครับผมผมลืมไปนึกว่าได้มาจากไหนนะครับขอเปิดแพ็กเกจไปเลยดีกว่านะครับผมนะแล้วก็เปิดป้ายนี่เรียบร้อยนะครับผมนะเอานะคุณผู้ชมก็ถือว่าผมคุ้มมากๆเลยนะครับนะก็ลงทุนไปตอนแรก 1,800 ใช่ไหมทุกคนก็ได้กลับคืนมา 1,700 ก็ถือว่าผมเสียไปแค่ไม่ถึง 100 เพชรสิทุกคนไม่ถึง 100 เพชรผมก็จะได้ชุดมาด้วยนะทุกคนเนาะแล้วก็ได้เป็นแบบท่าทางมาด้วยนะครับนี่เป็นท่าทางปอแปะปอแปะแบบนี้เลยนะครับนี่น่ารักจัดๆนะครับนะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับผมนี่ก็เดี๋ยวใครมีสูตรอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์อวดกันได้นะครับนะสำหรับสูตรในการสุ่มใครได้ 999 เพชรหรือว่าโชคดีกันเหมือนผมกันบ้างก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับนะเอาเป็นว่าคลิปวันนี้ก็ต้องฝากไว้ก่อนแล้วแหละก็เป็นไงกันบ้างครับผมก็ใครลองเอาสูตรของผมไปใช้ดูก็ได้นะครับผมก็คือใช้วิธีการสุ่มไปสักพักแล้วก็กด skip นั่นเองกดปิดแอนิเมชันนั่นเองนะครับนะก็อาจจะมีสิทธิ์ได้นะครับสำหรับชุดถ้าผมได้มาตั้งชุดทั้ง diamond 999 เลยนะทุกคนมาพร้อมกันเลยนะครับนะบอกเลยว่าแบบได้มาโคตรง่ายเลยก็ได้ชุดมาโคตรเท่เลยนะครับผมนี่ท่าทางสุดแจ๋วนะครับนะโอเคมันก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับนะหมุนคันโยกบกสะบัดนะครับนะแล้วก็มีกิจกรรมสายฟรีเหมือนกันเนาะวันกาชาสากลก็อย่าลืมไปแบบชุบเพื่อนช่วยเพื่อนอะไรประมาณนี้แล้วก็จะได้รับมาเป็นแบบเป็นเหมือนเซตโอลิเวียนั่นเองนะครับผมนะก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับผมนี่ก็ ID นี้ก็น่าจะเก็บไว้นะคนก็ไม่รู้จะแจกหรือเปล่าเดี๋ยวก็ขอคิดดูก่อนนะครับผมนะถ้าแบบคลิปนี้ถึง 10,000 ไลค์ก็อาจจะแบบแจกนะครับนะอาจจะไม่ถึงหรอกครับผมก็น่าจะไม่ได้แจกนะครับสำหรับID ตัวนี้นะเพราะว่าผมยังไม่ได้ผูกอะไรเลยนะครับผมถ้าใครอยากได้ก็มาคอมเมนต์ก็ได้นะครับเผื่อใครอยากได้เนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วแหละขอบคุณทุกการรับชมกันเลยแล้วเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องลาไปก่อนแล้วแหละขอบคุณสำหรับการรับชมกันเลยบ๊ายบายครับ
I remember the ocean. Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas.